ขอกล่าวคำว่าสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยพบกับผมนนท์อีกแล้ว และวันนี้เรามาอยู่กันใน dungeon ที่ชื่อว่า Deep Forest Master ซึ่ง dungeon นี้มีหมูที่ก้าวร้าวมากๆ มันจะใช้ตัวของมันขวิดนั่นไง นี่ขนาดผมอยู่ข้างหลังนะครับเนี่ยมันขวิดผมนี่ทีเดียวเนี่ย ถึงขนาดตายห่ากันเลยทีเดียวนะครับและ ทางด้านนี้ชื่อว่าใครก็ไม่รู้นะฮะและอีกคนนึงก็ซัมเมอร์ใครก็ไม่รู้เหมือนกัน นะฮะ ซึ่งใน map นี้เนี่ยบอสบอกได้เลยว่ากลัวส้นตีนอย่างมากเนื่องจากไม่เหมือนใครๆเขา ไอ้บอสหาตัวนี้มัน เพิ่มเลือดได้นั่นเองฮะ ซึ่งในโอกาสนี้ผมก็ขอแนะนำว่าถ้าเล่นแบบนี้ต้อง4คนถึงจะอยู่ 3คนต้องเก่งมากๆเก่งสัสๆและเป็นทีมเวิร์กสัสๆส่วน4คนถ้าเล่นไม่เป็นทีมเวิร์กก็จะไม่ดีเหมือนกันนะจ๊ะ ก็ บอกไว้แค่นี้ นะ สาเหตุที่ตอนนี้ lag ๆอยู่เพราะว่าผม render คลิปนะฮะ โอเค render เสร็จแล้วเราก็น่าจะลื่นไหลกันตามพอสมควรเพิ่ง render เสร็จนี่แหละโอเค เขาตายกันหมดแล้วอ๋อเขาไปที่อื่นกันหมดแล้วเขาไม่ได้ตาย เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลยทำไมเหรอเพราะเราไม่รู้จะไปที่ไหนเราไม่มีที่ไปนั่นแหละ ตายหากันเลยทีเดียว ยังมีคนเล่นนี้อยู่เหรอตัวเนี้ย ว้า มีคนเล่นอยู่ครับท่านผู้ชมครับตัวเมื่อกี้นี้นะฮะชื่อตัวว่า Dead Knight นะฮะ โอเคอย่างเงียบอย่างเงียบไม่เอาอย่างเงียบอย่างเงียบ ไม่เอา อย่างเงียบสิครับ อืม อืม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  อืมอืม อืมอืมเรียบร้อย ไม่เอาอย่าพี่ไม่ให้หรอกน้องเอ๋ย เน็ตก็กาก อืม อืม อืมเอาสไตล์เลย โอ้โห มันต้องเอาซะหน่อยแล้วมันไม่ได้มันไม่ได้ ไม่ได้โอ้โหนั่นแหละ ไม่ได้ก็ต้องโดนไป ไม่ทันจริงๆครับผมไม่น่ากระโดดเลย ไม่ทันอีกแล้ว ไม่ทันตลอดเลยอะ เวลทำไมเราน้อยไปจังวะอ๋อเราไม่ได้เก็บเวลนะฮะ อันนี้ทันเว้ยเฮ้ย โอ้ย เด็ดโอ้โหมันเก็บอาวุธเด็ดในไม่ทันนะฮะ ทัน ยังทันอยู่ ยัง ว่างๆอยู่โอ้โห อย่างนั้นเลย ต่อยผิดตัวละมั้ง ต่อยผิดตัวนะฮะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นโอ้ย แม่ตัวนี้มันตายยากจริงๆเว้ยเฮ้ย หลบทันได้ไงวะ โอ้ย เรียบร้อยนะฮะเจอไดโนเสาร์เข้าไป โอ้ยทำไมมันแหลกจัง เปิดอะไรค้างไว้วะ ไม่รู้ช่างแม่งก่อนนะฮะเล่นก่อนอย่างอื่นค่อยว่ากัน เล่นก่อน เล่นก่อนเล่นก่อน คอมโบนี่ติดระรัวระรัว รู้สึกคันไข่เว้ย แม่ นั่นแหละโดนเต็มเต็ม ไอ้ที่หนึ่งนี่เล่นกัน3 คนเองเหรอ เล่นได้เหรอวะ จะจบไหมเนี่ย เดี๋ยวมันเจอบอสเนี่ยมันก็เพิ่ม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 แล้วก็ไม่มีใครเชิญก็ด้วยนะฮะ สงสัยเราต้องเสียสละเชิญแล้วล่ะฮะ มาเพื่อนๆมาหน่อยมาหน่อย มาเข้ากันมาเข้ากันมา โอเคขอบคุณนะโอ้โห มี3เพชรเข้ามานะครับใช้ มิสเตอร์อะไรวะอ้าวออกเหรอ What the อยู่นี่หว่า มิสเตอร์ เมโลด้านะฮะ มาสวัสดีครับพี่ตอนบาลดาวนะครับมาเจอมิสเตอร์นอนนี่หน่อยไหมฮะมาแล้วครับ โอ้โหแหลกชิบหายเลยนะฮะเดี๋ยว ผมต้องเปิดเลยค้างไว้ชัวร์ชัวร์ แหลกอย่างนี้ ปิดไปซะมั่งก็ดี นี่ไง มีเดียก็ไม่ได้ปิด skill เต็มเลยพอดีเฮ้ยเดี๋ยว อ๋อคือมึงโอ้ตกใจ นึกว่าทำไมมันบวกเยอะแท้นะครับ80กว่าลืมไปว่านี่มัน โหมดดันมันเพิ่มให้ โอเคไป บอยโอเค เรามา เขาไปถึงไหนแล้วเขาไปถึงไหนแล้ว มีคนทักไลน์มานะเราก็ต้องไลน์กลับไป อย่างนั้นเลย มาสักขวด ขอบคุณครับ ชุดนี้นี่ดีจริงๆเลยหมัดนี่ระรัวระรัว หมัดนี่ระรัวเลยนะฮะ ต้องระรัวหมัดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยว โอ้โหระรัวไม่ได้ ระรัวไม่ได้ มาระรัวหมัดใส่เข้าไป ไม่ระรัวไม่ได้ โอ้ย เราเพิ่งฆ่าได้20ตัวเหรอนี่ ต้องอย่างนี้ โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิโอ นั่นแหละ ปล่อยเข้าไปใส่เข้าไปใส่นี้นะ ไอ้ เวนโอ้ยผิดทางพี่น้องเอ๋ย ไม่นะ เต็มเต็มครับผมพี่น้องเอ๋ยยังไม่ตายเว้ยกูยังไม่ตาย โดนลากไม้ แม่ เราเก็บไว้ฮะเราไม่ใช้ฮะนะเราเสียดายไง คือแบบโอ้ยเสียดายจะตายห่านะฮะแม่ ใช้แต่ตัว G นะตัว H ตัว J ไม่ใช้เลยนะครับ เราจะไม่ชบนะฮะเราขี้เหนียว โอเค มา เราขี้เหนียวครับผม ถ้าเราขี้แข็งเนี่ยเราถึงจะชุบนะฮะเป็นคนรักขี้นะฮะเล่นเองแก้เองด้วยเพราะอยู่คนเดียวนะฮะ แม่ตอนนี้ทางฝั่งบอสก็ได้เพิ่ม HP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ หวังว่าในครั้งนี้ผมจะสามารถเอาชนะมันได้ด้วยเวลาอันรวดเร็วนะครับยิ่งช้าผมก็ยิ่ง render คลิปนานนะฮะ เพราะว่าผมขี้เกียจตัดนั่นเองนะฮะ เป็นความขี้เกียจของกูเองนี่หว่าไม่เกี่ยวกับเกมเลย โดนผึ้งต่อยอีกแล้วไง ตัวนี้มันกำจัดผึ้งดีมากเลยท่านผู้ชม เอาหมัดไปแดกรัวๆเอาหมัดไปแดก รัวๆเอาหมัดไปแดกรัวๆเอาหมัดไปแดกรัวๆ ไหนอีก หมัดไปแดกรัว G เพิ่มอีกนิดนึง แก มา หมัดไปแดกก็รัว กำ ไม่เอาสิโอ้นั่นไงโดนเลย ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย เอาบัตรไปแดกอีกลีอีกชุดหนึ่ง โอ้โหแม่งแบบ ผึ้งแม่งโคตรเยอะครับท่านผู้ชม โอ้ยแล้วแม่งเพิ่มเลือดชัวร์ โอ้ยยังไงไม่ทันยิงด้วยเพิ่มเลือดไปแล้วครับ งอยมึงมาเร็วๆกันดีพวกมึงอ่ะรออะไรกันอยู่ เดี๋ยว เพิ่มเลือดตัวไหนวะ H โอเค G ด้วยเพิ่มโอเค ไม่เอาอุ้ยเกือบไปแล้ว โอ้ยไอ้เชี่ยแม่งเล็งแต่กูไงวะเนี่ย เห็นว่ากูเพิ่มเลือดก็เลยเอากูใช่ไหมฮะ ไอ้หอยหลอด ดูเอาให้ตายให้ได้นั่นไง ชุบไม่ทันว่ะ ไอ้พวกนี้ก็ตายกันเร็วเหลือเกิน อ่ะ กำลังจะเกิดอยู่ดีๆน็อกครับผม โอ้โห มา เลือกการกันดีกว่า อันแรกอันที่สองไปแล้ว กดไม่ติดครับผม เฮ้ย โคตรโชคดีอ่ะใครวะ โชคดีสัสๆอ่ะ โชคดีฮะ โชคดีเฮี้ยๆโอ้อยากได้อ่ะ โชคดีจังวะ คือเมื่อก่อนมันมีขายใช่ปะล่ะแต่ตัวนี้ไม่มีแล้วไง โคตรโชคดีอ่ะแม่ง อยากได้ว่ะ มันคือสำหรับท่านผู้ชมที่มองไม่ทันนะฮะมันคือตัวนี้ฮะเฮ้ยมันคือของอันนี้ฮะเดี๋ยว สมมติอันนี้อ่ะ นี่ครับผมมันคือตัวนี้ครับ คือมันสามารถเอาชิ้นส่วนมาแล้วก็ใช้เนี่ยครับ มิกซ์ให้มันเป็นตัวนี้ได้จะถาวรไม่ถาวรขึ้นอยู่กับจำนวนชิ้นส่วนแล้วก็เปอร์เซ็นต์แล้วก็อะไรหลายๆอย่าง นะครับผม น่าจะใช่นะผมจำเข้ามาอีกทีหนึ่งนะฮะ อยากได้โอ้โหอะไรวะ โคตรโชคดีเลยอ่ะ โอเคครับสำหรับผมนนท์วันนี้ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะครับถึงเราจะไม่มีดวงได้นะฮะแต่เราก็ อะไรเราก็อดไงฮะนะเราไม่มีดวงได้เราก็อดไงฮะสำหรับ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับและถ้ามีโอกาสผมจะมีอยู่แล้วล่ะนะครับจะเล่นให้ท่านผู้ชมดูเป็นโหมดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับจุ๊บๆ